นักศึกษาทุกคนในห้องนี้พร้อมที่จะสอบแล้วก็พร้อมที่จะลอกข้อสอบครับ บางคนก็แอบเขียนคำตอบที่ต้นขาบ้าง บางคนก็แอบเขียนที่เล็บบ้าง บางคนถึงขั้นลงทุนผลิตคำตอบแปะที่ขวดแบบนี้เลยนะครับ พวกที่ลอกข้อสอบแบบนี้นะครับ โดนอาจารย์โล้นจับได้ทันทีนะครับ สอบตกทันที บางคนก็มีนะครับ วางมือปลอมบนโต๊ะ ส่วนอีกมือนึงก็หาคำตอบในมือถือครับ แต่ก็โดนอาจารย์โล้นจับได้เหมือนกันครับ นี่ผู้หญิงคนนี้มีวิชาสะกดจิตครับ นางสามารถถอดจิตออกจากร่างกายเพื่อไปหาคำตอบได้ แต่ก็ไม่วายครับ โดนอาจารย์โล้นดักทางได้ครับ อาจารย์โล้นพี่แกก็มีวิชาสะกดจิตเหมือนกัน ถอดจิตตามไปถึงบ้านเลยครับ ให้กลับมา และจับได้ครับว่าลอกข้อสอบ จนสุดท้ายเหลือแค่นักศึกษาชายคนนี้ครับ เขามีวิชาเรียกวิญญาณให้มาสิงร่างเขาได้ครับ แล้ววิญญาณที่มาสิงร่างเขานั้นก็เป็นศาสตราจารย์ที่อัจฉริยะมาก ทำข้อสอบได้ฉลิว แต่ก็โดนอาจารย์โล้นคนนี้ดักทางครับ ปรากฏว่าอาจารย์โล้นคนนี้ก็มีวิชาไล่ผีวิญญาณครับ พี่แกก็เลยสวมร่างหมอผีไล่วิญญาณนี้ออกไปจากร่างครับ ในห้องสอบที่พี่แกคุมอยู่ ไม่ว่าจะลอกข้อสอบยังไง ก็จะโดนอาจารย์โล้นดักทางได้ทุกทางครับ